ขออนุญาตจริงๆนี่ใจหายมากเลยเมื่อวานนี้
โอ้ค่ะ
เพิ่งจะเห็นจริงๆเห็นท่านมาทุกปี
ค่ะ
คุณแม่ของพระเอกหนุ่มน้องนนกุลใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุลค่ะ
เมื่อวานนี้น้องโพสต์แจ้งข่าวต้องสูญเสียคุณแม่เพกแฮสันติอะไรนะอ่านอีกทีหนึ่ง
น่าจะสันตินธรกุลค่ะ
ท่านจากไปอย่างสงบ ครอบครัวก็ได้แจ้งกำหนดการพิธีรดน้ำศพสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจที่วัดท่าทองพระอารามหลวงศาลา 23 วันนี้ วันจันทร์
มีพิธีรดน้ำศพเวลา 4 โมงเย็นนะคะแล้วก็สวดพระอภิธรรมเวลา 6 โมงเย็นค่ะ
และวันพุธที่ต่อเนื่องไปถึงวันที่ 9 เนี่ยสวดอภิธรรม 1 ทุ่ม และวันอังคารที่ 10 มิถุนายน
พิธีฌาปนกิจเวลา 5 โมงเย็นค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆเพื่อนพ้องน้องพี่และประชาชนแฟนๆร่วมเข้าไปแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากใน IG ของน้องนนกุลเนี่ยนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็จะมีพี่แอฟทักษะออนนะคะที่เข้าไปเขียนข้อความระบุว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
ที่ผมบอกว่าตกใจแล้วก็ใจหายเพราะเห็นท่านทุกปี
ล่าสุดท่านก็เพิ่งมาเมื่อช่วงประมาณเดือน
ต้นปีอะ
เนี่ยกุมภามีนาแถวๆนี้ค่ะ
ฮะ
มาที่ช่อง3มาหาพี่ยุทธ
ก็จะมากับนนกุล
ค่ะแล้วก็น้องสาวน้องๆของน้องนนกุลก็จะมาด้วย
แจ้งท่านผู้ชมน้องไบร์ทคงจะบอกได้อะ
ค่ะก็คือคุณแม่ก็มักจะแลกเปลี่ยนเรื่องอาการเจ็บป่วยของคุณแม่นะคะคือคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
อืม อืม
จุดเริ่มต้นก็คือถ้าไบร์ทจำไม่ผิดคือมะเร็งเต้านม
อืม
พอดีคุณแม่ก็ทราบว่าคุณแม่ไบร์ทไม่สบายเหมือนกันก็เลยมีการแบบแชร์กันแต่คุณแม่ใจสู้แล้วก็กำลังใจดีมากๆแล้วก็แข็งแรงมาโดยตลอดนะคะ
นั่นน่ะสิฮะ
ก็เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องอะค่ะในช่วงที่ผ่านมา
อายุยังไม่เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆมาทุกปีเลยนะ
ค่ะใช่คุณแม่แล้วก็น้องๆและน้องนนกุลเนี่ยค่ะ
ฮะเนี่ยฮะ